มาครับผมมีรีโวเข้าใหม่สภาพอย่างสวยนะครับทั้งภายนอกและภายในยังไม่ได้สปาเลยนะครับล้างแค่รอบเดียวเท่านั้นไปดูรายละเอียดรถจริงกันเลย สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันที่ช่องเพชรยนต์อีกแล้วนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมวันนี้รถเข้าใหม่สดร้อนๆนะมาพบกันกับหลังเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้พิเศษจัดล้างรอบเดียวเอามารีวิวเลยนะครับผมบอกเลยใครกำลังมองหานะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้อยู่คันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับผมได้ราคาดีด้วยนะใครสนใจนะครับอย่าลืมอย่างแรกเลยนะครับสำคัญสุดๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้หลังมารีวิวให้ลูกค้ารับชมกันบ่อยๆนะครับผมมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาดูรถคันนี้กันนะครับคันนี้นะได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะลูกค้าปี สองพันสิบเก้า นะครับผมแบบปีแบบบึ้มๆนะปีใหม่ๆเลยราคาดีจัดคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมโอ้โหนะและที่พิเศษกว่านั้นนะครับเลขไมล์ หกหมื่น โลเอาไปใช้กันคุ้มๆได้เลยและอุปกรณ์เป็นไงออปชั่นนี่ มาครบนะได้กุญแจสำรองนะครับกุญแจตัวจริงมาครบหมดเลยนะครับดอกนี่สำรองสำรองมาหมดนะคือสุดยอดนะครับผมอุปกรณ์มาครบแน่นอนนะครับคันนี้ได้เกียร์ออโต้ไมล์ หกหมื่น โล คันนี้อย่างสวยนะครับคันนี้แรกเข้าของจริงนะไฟได้ multi-reflector นะครับผมไฟตัดหมอกคู่หน้าอย่างหล่อนะนี่สีดำ piano black นะครับตัดกับสีโครเมียมหล่อสวยใสนี่อย่างกริปนะครับผมกระจังด้านหน้านะครับเป็นโครเมียมตัดสีดำ piano black หลังพงหลังพึ่งใสหมดนะครับผมไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมเลขทะเบียนสวยด้วยนะคันนี้สี่สามสองสี่นะนี่มีแปดด้านหน้าด้วยนะครับผมสุดจัดนะใครอยากได้นะครับผมสีเหลี่ยมมุมแบบนี้นะต้องจัดแล้วนะครับผมคุ้มค่า สุดๆนะนี่ดูในส่วนของตัวตาไฟนะครับกรอบโคมใสๆนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยสภาพดีจัดนะครับ ตะเข็บด้านข้างนะครับผมไม่มีอ้าไม่มีแตกนะครับผมตาโลโก้ Hilux ตรงกรอบโคมมาแบบเดิมๆเลยนะคันนี้บอกเลยว่าเดิมจัดนะครับผมโป่งล้อซุ้มล้อนะครับผมสีเหลี่ยมมุมลูกค้าดูได้เลยนะมุมนี้จะเห็นชัดๆนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลยผิวพรรณดีจัดนะครับเอาไปใช้กันคุ้มๆได้เลยนะครับผมตัวยางได้เป็นยางดันลอปนะครับผมจากโรงงานก็เป็นดันลอปนะครับถือว่าได้สเปคเดิมทุกอย่างเลย ตัวยางปีค่อนข้างใหม่นะคันนี้ปียี่สิบสองนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆแน่นอนโป่งล้อซุ้มล้อนะครับโช้คเชิ้คทุกอย่างแต้มสีจากโรงงานมาครบๆนะตัวนี้งานดีจัดนะครับผมหัวนงหัวน็อตดูล้อแม็กนะครับล้อแม็กนี่ใสๆเลยนะ ใสๆเลยนะครับตัวครอบดูมมาครบๆเนาะตัวนี้ถือว่างานดีนะครับใครชอบใครสนใจนะครับผมรีโวสี่ประตูเกียร์ออโต้อยู่แล้วต้องจัดเลยนะคันนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอน กระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกนะครับริ้วรอยถลอกคือน้อยมากๆนะบอกเลยว่าสภาพดีจัดๆเลยคันนี้ลูกค้า ถือว่าเอาไปใช้คุ้มๆได้เลยนะครับที่จับเป็นโครเมียมอีกต่างหากนะเงาวิ้งเลยนะ นี่อย่างสวยนะครับ ในส่วนของตัวกระจกนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น auto alarm นะครับ ตัวนี้นี่แตกปั๊บร้องปุ๊บนะ บอกเลยว่าระบบความปลอดภัยมาดีจริงนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าไม่ว่าระบบความปลอดภัยนะครับ ภายนอกหรือภายในนะครับ มีครบๆนะ ตัวนี้มี immobilizer นะครับผมยิงตรงกับตัวกุญแจโดยตรงเนาะ ถ้ามีการต่อสายตรงนะครับผมร้องลั่นแน่นอนนะ ภายในนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ ได้ส่วนของตัวเครื่องเล่นวิทยุแท้เดิมจากโรงงาน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรออกได้นะครับผมตัวนี้แอร์นะครับเป็นปรับ manual เนาะสายสุดนะครับจะเป็น cool box กล่องเก็บความเย็นในรถนะครับผมบอกเลยจะใส่อะไรเย็นๆฉ่ำๆกินระหว่างทางนี่ชิลจัดนะครับ หัวกงหัวเกียร์ใสๆนะครับผมได้เกียร์ออโต้ eco mode power mode มีมาครบๆนะครับผม อ่ามีมาครบๆนะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะแรกเข้า นี่เสียงเครื่องเป็นไง นิ่งจัดนะครับผมนิ่งจัดนะครับ เบาะนะครับแน่นๆ ตึงๆ สวยๆเนาะคันนี้สภาพดีเดี๋ยวรอสปาอีกสักรอบเดี๋ยวเอาให้ใหม่กิ๊กเหมือนป้ายแดงเลยดีกว่านะครับนี่อย่างสวยนะครับผมคันนี้ตัวฝ้าด้านบนนะครับรอยยันรอยเจิมไม่มีแต่แรกนะครับ อันนี้ให้ดูสภาพแรกเข้าจริง ๆ นะครับคันนี้ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ ตะเข็บทุกอย่างนะ ตัวนี้เนียนกิ๊กนะครับผมไม่มีสากนิ้วนะละมุนมือสุดๆนะคันนี้ เราพูดถึงรถอยู่ใช่ไหมนะนี่หัวน้องหัวน็อตใสหมดนะครับผม สติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบๆนะ ตัวนี้เข้าศูนย์นะครับ ใส่ในส่วนของตัว ลมไนโตรเจนด้วยนะ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดนะครับผม ไปครบๆเนาะตะเข็บฝั่งแก้มนะครับ หัวน็อตไม่แกะอีกแล้ว ใส่กิ๊กนะครับ ใส่กันหน้าคนรีวิวอีกนะ ตัวนี้ใสมากนะครับ หัวน็อต นี่ แต่หน้าคนรีวิวนี่ใส่หัวไปนะ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นนะครับ นี่นะครับ เบาะนะครับแน่นๆตึงๆนะครับ ด้านหลังนี่บอกเลยว่าสวยจัดนะครับ อุปกรณ์นี้มาครบๆแน่นอนนะครับ ด้านลงด้านล่างนะ นี่กิ๊บๆนะครับ มาครบหมดนะ อันนี้เอาเป็นว่าผมการันตีดีกว่าเนาะนี่นะครับ การันตีว่ามาครบแน่นอน แม่แรงถุงเครื่องมือนะครับ มาครบๆเลย นี่เป็นไง นั่งแบบเสี่ยก็ยังได้นะครับผมนั่งแบบเสี่ยก็ยังได้นะ วางแก้วนงแก้วน้ำได้นะครับ จะน้ำอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะจะใส่ได้ชิวๆแน่นอนนะครับ นั่งสบายนะครับ ด้านหลังรีโวนี่ถือว่ากว้างขวางนะครับผมภายในนะ นี่สวยมากนะครับผมที่จงที่จับที่โหนนะครับ มีไปครบๆเนาะไม่มีเอาออกของลูกค้าแน่นอนนะครับ ให้ไปแบบนี้เลย เลขไมล์หกหมื่นโลลูกค้าคุ้มๆนะครับ ได้ Prerunner ยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้สองสี่ตัว E ไปใช้งานได้เลยนะ สุดจัดนะครับ ตัวกรอบโคมนะครับ ด้านหลังนะครับผมไฟท้ายนะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมในส่วนของตัว shark fin ทุกอย่างไปแบบครบๆหมดนะ นี่สวยจัดนะครับผมเป็นไง สวยงามนะแต่กล้องแบบ pan ให้ดูแบบชัดๆนะครับ ลึกๆแบบนี้เลยนะในส่วนของตาโลโก้ Hilux นะครับผมโลโก้รีโวนะครับผมมาครบๆหมดเลยนะครับ สวยมากๆนะครับผมในส่วนของตัวกันชนท้ายนะครับ ไม่มี ไม่มีบุบนะครับผมไม่มีบุบนะ เป็นของแท้เดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของตัว ตัวนี้แข็งแรงนะแข็งแรงนะครับถ้าแท้เดิมนะครับนี้สวยมากนะในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับผมดำๆงานดีๆแบบนี้เลยนะ ดำๆงานดีแบบนี้เลยนะครับผมสนงสนิมไม่มีเกาะแน่นอนนะครับยางอะไหล่ไปครบๆนะครับผมไม่เคยใช้งานด้วยซ้ำนะบอกเลยว่าสุดยอดนะครับช่วงล่างดีมากนะครับผม ขออนุญาตโชว์นิดนึงนะ ขออนุญาตโชว์โครงสร้างนิดนึงนะครับผมแม็กไลเนอร์นะครับผมสวยงามนะอันนี้สภาพแรกเข้าจริงๆนะครับล้างแค่เก็บฝุ่นแค่รอบเดียวเท่านั้นนะบอกเลยว่างานดีมากๆนะครับผมคันนี้นี่เป็นไงแม็กไลเนอร์สวยมากนะ ยังเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับผมไม่มี ไม่มีอ้านะไม่มีอ้านะครับผมของเดิมหมดนะนี้สวยมากนะครับผมมาเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันนิดนึงนะครับเมคอาร์ตคมๆเลยนะคันนี้สวยงามมากนะครับผม นี่หัวน้องหัวน็อตแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบๆหมดนะ เป็นไง หัวน็อตยังอยู่ครบๆหมดนะครับผมตัว สี่ อาร์ นะครับผม นี่เป็นไงครบหมดนะตะเข็บด้านหลังนะครับสวยงามมากนะครับผม นี่ไม่มีริ้วรอยถลอกเลยนะครับใช้งานค่อนข้างน้อยเลยครับกระบะท้ายของเราเนาะ คันนี้ถือว่าสภาพดีมากนะครับผมหัวน้องหัวน็อตใสหมดนะ ไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนนะครับสภาพดีๆเมงองเมงอาร์ตตึงๆเลยนะใครสนใจนะคันนี้นะครับผมรีบจิ้มลิงก์มาเนาะจิ้มลิงก์มานะครับหรือว่ามีเบอร์ด้านล่างก็กดโทรมานะครับผมถ้าสนใจคันนี้นะไม่หกหมื่นผมบอกเลยว่าไม่เกินสองวันแน่นอนและ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแบบนี้ด้วยนะครับมาดูฝั่งนี้กันหน่อยนะครับผม โอ้ฝั่งนี้นะเป็นไงละมุนนิ้วอีกแล้วนะครับผมตากล้อง ผมละมุนนิ้วมากเลยนะคันนี้ถือว่าสวยจัดนะครับผมโครงสร้างดีมาก มนๆเลยนะครับงานดีจริงๆนะครับผมใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมสามารถ ฝากเซ็นได้นะฝากเซ็นต่างจังหวัดแบบว่าทั่วประเทศเลยนะครับเอาแบบนี้เลยนะบริการลูกค้าแบบ ตึงๆจัดนะครับผมตะเข็บด้านข้างนี่ ไม่มีไม่มีการสาดสีนะครับอันนี้ให้ดูชัดๆนะครับผมละมุนนิ้วมากนะนิ้วชี้ผมเนี่ยแบบลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดนะครับ นี่สวยจัดนะครับผมทั้งสองฝั่งนะสวยเลย ให้ดูในส่วนของตัวคัสซีนิดนึงนะครับผมคัสซีแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอสปาอีกสักรอบบอกเลยว่าเก็บฝุ่นให้เนียบแน่นอนนะนี้หัวนงหัวน็อตใสหมดนะครับผมสวยกริบไม่มีแกะแน่นอนนะครับแหนบจัดไปนะครับผมจัดหนักจัดเต็มห้าแหนห้าห้าชิ้นไปเลยนะแหนบนะตัวนี้แท้เดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้ตัวปรับปรุงเนาะปี สองพันสิบเก้า ยกสูงได้แหนบห้าไปเลยนะครับอย่างคุ้มนะครับผมอย่างคุ้มคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูหัวน็อตฝั่งนี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวลูกค้าหาว่าดูแต่ฝั่งขวานะฝั่งซ้ายด้วยนะครับผมก็ใสเหมือนกัน ใสกิ๊กนะครับ นี่หัวน็อตใสกว่าหน้าตากล้องแน่นอนนะครับบอกเลยว่ากริบๆนะครับผมสครับเพจโตต้าไปครบๆหมดนะ นี่ดูฝั่งแก้มกันนิดนึงนะครับหัวน็อตนี่แบบกริบอีกแล้วนะครับผมไม่มีแกะแน่นอนนะครับของเรานะ นี่สวยงามนะครับผมตามสีแบบฟูๆตึงๆนะ สภาพดีมากนะครับผม Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเก้า นะ ราคานะครับผมอย่างชิล ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หกหมื่น โล เอาไปใช้กันคุ้มๆได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันหน่อย ตัวนี้เครื่องยนต์นะครับ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะ ตัวนี้บอกเลยว่าแรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เหลือๆเลยนะครับผมถ้าเครื่องยนต์ดีเซลนะปัจจุบันนี้นะครับ ออกตัวดีสุดแล้วนะครับสำหรับ Revo คันนี้นะ สุดยอดนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าด้วยนะ สุดจัดนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับผมตัวฟูกด้านหลังเครื่องหม้อลมเบรกทุกอย่างสวยงามนะครับ เอ บี เอส นะครับผมไม่มีแกะไม่มีไม่มีแกะไม่มีไขนะ ตัวนี้หัวแต้มสีจากโรงงานมาครบๆหมดนะครับผมตัวฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับตะเข็บด้านข้างนะครับผมเนียนๆนะ งานดีเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตใสหมดนะ นี่หัวน็อตใสเลยนะครับ เป็นไงกิฟนะปั๊มตาโตต้าไปครบๆนะครับผมนี่อย่างสวยนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างทุกอย่างนะครับ ในห้องเครื่องแข็งแรงนะ ไม่มีหลุดไม่มีร่อนแน่นอนนะครับ สภาพดีทุกจุดเนาะตัวคานนะครับ เดิมหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะครับ คานเบ้าไฟหน้านะ คานกลางนะครับผม อาร์ แอล มาครบนะ นี่ ลูกศรขึ้นนะครับ มาครบหมดนะ เมงองเมงอาร์ตกลมๆคมๆนะครับ เดิมแท้จากโรงงานทุกจุดเนาะของเรา สภาพดีมากนะครับคันนี้หม้อนงหม้อน้ำแต้มสีโรงงานนะครับผม ในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรนะอ่าโลโก้อ c เซสซอรี่ของโตโยต้าก็มาครบๆนะ คันนี้คานนะครับผม ลูกศรชี้มาทั้งสองฝั่งครบๆเนาะ แอล อาร์ มาครบหมดนะครับผม แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆ ไฟเต็มๆ ตึงๆ นะ นี่ไม่เต็มเราเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ โอ้โหนะ เอาเรื่องนะครับ บริษัทเรานะ บริการลูกค้าแบบเน้นหลังการขายมากๆเนาะ หัวนงหัวน็อตใสหมดนะครับผม เมคอาร์ตกลมดิกนะ กลมดิก ของแท้ของเดิมแน่นอนนะครับผม สติ๊กเกอร์มอกติดไปครบนะ แผ่นเพจนะครับ ระบุเลขเครื่องเลขถังปีผลิตแบบชัดเจนนะครับ หัวกะโหลกไม่มีเคาะไม่มีบุบนะครับผม ในส่วนของตัวโครงสร้างฝากระโปรงแท้เดิมหมดเลยนะครับ รอยซีลเดิมจากโรงงานหมดนะเมงโอเมงอาร์ตกลมคมทุกจุดนะครับ ในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์มาจากโรงงานก็ยังอยู่เนาะ ในส่วนของตัวกันกระแทกทุกอย่างนะครับ แข็งแรงทนทานนะ ไม่มีลอก ไม่มีหลุด ไม่มีร่อนนะครับผม ตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงสวยสดงดงามเลยนะ คันนี้เดี๋ยวรอนะครับผม รออีกนิดเดียวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็รีบจับรีบจองกันไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวทำสปานะครับผม ทุกอย่างเรียบร้อยนี่บอกเลยว่าพร้อมขายแบบสุดๆเนาะ ใครที่สนใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดหลังขอย้ำอีกรอบเลยนะครับ เพชรยนต์เรานะครับ มีบริการเซ็นถึงบ้านแน่นอนเนาะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม ไม่สะดวกมารับรถหลังจากไฟแนนซ์ผ่านเอารถสไลด์ไปส่งเลยพี่นะ เอาคุ้มๆกันแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ขออนุญาตย้ำรุ่นอีกรอบนะครับผม เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E เกียร์ออโต้นะครับ ราคาอย่างชิลคันนี้ ห้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอาไปใช้กันคุ้มๆได้เลยปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์ หกหมื่น โลนะครับผม ก็ใครที่ชอบคันนี้ถือว่าคุ้มค่านะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ราคาดีจัดนะครับผม ผ่อนหมื่นต้นนะฟรีดาวน์จัดได้นะคันนี้คุ้มๆนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มกันไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะครบถ้วนนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้หลังด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพชรยนต์นะครับผม ได้ทำงานกันแบบจริงจังแบบนี้อีกไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราต้องขอบคุณมากๆครับที่รับชมจนจบนะ ขอบคุณครับ
คือหลังลูกค้าทำ